เอ้ยใส่อะไรอยู่คอไม่เอามาให้ใส่ด้วยวะ
เซียนผีครับมีอันเดียว
ถอดมาให้
ใจเย็นๆนะครับมันเป็น ตัวอย่าง
ขึ้นตัวนี้แหละตัวอย่างนี่แหละปั๊บจะได้เงินบริจาคทำเมมเยอะมาก
เอามันยังไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าจะเปลี่ยนแบบตะขอใหม่อยู่ครับ
FC เขาชอบแบบที่ไม่เรียบร้อยแบบอันแรก
เอายัง เพราะว่า เวลา FC รับไปอยากได้ของที่มันสมบูรณ์แบบ
ขันทำบุญก็จะได้บุญหลายแต่ว่า ขันทำบุญซีเอ็นพีคือจิจะเลื่อนหลุงเรื่องพันล้านในปีนี้เลยวะ
เดี๋ยว
แต่ก็คิดในใจซื่อๆดอกวะ
โอเค
เปิดประมูลที่500,000 บาท กูจะเอาเขาทำเมม300,000 200,000กูจะเอาไปสั่งของมัว คิดกันอยู่สองคนผมมีคนได้ยิน
ไม่
500,000 บาทครับมีที่นี่ทีเดียว
เดี๋ยว300,000เข้า เมน
ว่าหันเขาไม่ได้ยินเขาบอกกันสองคน
เข้าวัด อ๋อ แต่ตรงนี้กำลังจะบอกว่า300,000เข้าวัด
ครับ
200,000เข้าคอกวัว แล้วสินค้าของผมล่ะครับ คือ
ซีเอ็นพีคือสิริบุญครับแต่ว่ามันทำบุญ
ได้แต่บุญ โอเค
คุณก็เอาบุญไป เงินหัวเอาเอง อันนี้ยังไม่มีมาออกมาใช่ไหม
ยังครับอันนี้เป็นตัวต้นแบบเฉยๆ
มีตอนไหน อยู่มันก็ตัดเร็วเกิน
รักและคิดถึงเสมอเจอกันหลังปีใหม่ครับขอบคุณครับ โอ้จากพี่หนู โอ้โหแอบสั่งช่อดอกไม้ไม่ได้เหรอครับ
พี่ก็ ยินดีกับรถใหม่ของเองนะ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ พี่ก็นี่แหละก็เอาเงิน ของพี่มาให้เองแล้วกันก็ใช้เอางี้ พี่ขอ เอาคืนสักหน่อยเถอะวะ พี่ขอคืน พรุ่งนี้พี่จะไปซื้อกางเกง
อ๋ออยากเอาคืนไปใช่ไหมครับ
ไม่ถือซะว่าพี่ให้เองแล้วกันแต่ว่ามัน ไม่ใช่ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอางี้พี่ขอสัก2,000เถอะว่าพี่จะไปซื้อกางเกงพรุ่งนี้ แต่มันก็เป็นเงินพี่นั่นแหละแต่พี่ขอคืนแค่2,000แค่นั้นแหละ
โอ้แถวบ้านเรียกว่าไอ้เต้าแอมแปะ เฮ้ย
อ่านชื่อ
ฟอร์มพี่นุก
โอ้ยพี่ก็ให้เอง เอาจริงๆไม่ต้องใส่ป้ายใส่อะไรก็ได้พี่ไม่ค่อยอยากให้คนรู้เท่าไหร่พี่ไม่เลย ฮะ โอ้ มาว่ะ อย่าบอกนะว่าฟอร์มพี่ไป เดี๋ยวมันเอาคืน
น่าจะใช่น่าจะใช่
ครับ
ใช่หรือเปล่า
นั่งเครื่องบินมาด้วยกันอยู่ ตกเครื่อง อยู่นี่ แต่ว่าคนละลำ ขอบคุณครับของใครเนี่ย
น้องเก๋ไก่สไลเดอร์
โอ้กุหลาบขาวเฮ้ยเฮ้ยเป็นบ้าที่อันนี้ เร็วออกมา
เฮ้ยอย่าทำร้ายสัตว์
บ้าที่สัตว์สิเอาเงินกูเนาะ อย่าไปใช้นะลูกตัวเองเป็นสัตว์
ไอ้เต้ากบอยู่เฉยๆไอ้เต้ากบ
เดี๋ยวพี่จะซื้ออาหารให้กินตัวเองไม่ใช้เงินหรอก โอ้เจ้า คุณแบงค์ร้อย เจ๊กุหลาบขาวนะครับให้เงินแบงค์พันเยอะมากเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเจ๊กุหลาบขาวด้วยนะครับ
เจ๊อันนี้เจ๊กุหลาบขาว อ่านชื่อ สักหนึ่งรอบให้ชื่นใจ
พี่นุก
พี่ขอคืนสัก2,000เถอะวะ โอ้ถอดรถเขาถอดเขาเห็นเจ้าเบิร์ดละ มาเบิ้งคอนเสิร์ตกับมาเบิ้งสบายๆเย็นๆมาฮอน
แล้วมีพัดลมในโต๊ะ
เอาไปให้เราไป
เกลียด
ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนที่เขาเข้ามาซาวใช่ไหมวันเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยถามเขาเอ๊ะไป ร้องเพลงแนวไหนดีวะวันนี้อุ้ย90ไปเลยทำไมถึงร้อง90วะ โอ้ยไปซาวมาหน้าเวทีมีแต่แม่ๆเลย
ใช่
พูดจริงไม่จริง
คือมันเป็น
พูดจริงไม่จริง
ก็มีแต่พี่ๆ
พูดจริงไม่จริงครับ
เอาก่อนอื่นผมจะ
ไปบอกพูดจริงไม่จริง
ไม่จริง
พูดจริงไม่จริง
ไม่จริง
อย่าไปโกหกอย่าโกหก
เอาเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพูดก่อนว่าผมซาวเพลงเหนื่อยไหมหัวใจใช่ไหมครับมันจะร้องว่าเธออยู่ตรงนั้นนี่ดูคุณแม่นะครับเธออยู่ตรงนั้นเหนื่อยไหมลืมหัวใจ
ครับ
ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่า จำได้เท่าฉันหรือเปล่า อ่ะ ผมก็เลยคิดว่าแม่น่าจะไม่ทันเพลงนี้เพราะว่ามันร็อกมาก
แล้วมันไปบอกผมอย่างจริงจังเลยนะนั่งโอ้ยนุก เอาเพลง90ไม่ต้องเอาเพลงเร็ววันเนี้ยเพลงช้าๆโอ้ยหน้าเวทีมีแต่แม่แม่ทั้งนั้นเลย ทีนี้ผมด้วยความที่ผมรู้ไงว่า FC เราเป็นยังไงผมก็เลยเถียงมาเลยมึงจะไม่แม่ได้ยังไงวะผมไม่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่แม่นะ
อ่ะไม่ใช่แม่แต่เป็น
นี่มีแต่ยายทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ขอบใจที่มึงส่งให้กูเด้อ ขอบใจที่มึงส่งนะขันมึงก็ถามมาขันแกแจ็คซีเหรียญจังไหน